สวัสดีครับทุกๆคนก็ มาแนะนำกันนิดหน่อยนะฮะว่าบทขั้นต้นเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับ บทที่หนึ่งเนี่ยแนะนำตนเองนะครับบทที่สองพูดจากใจซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสี่หัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตหัวข้อที่สองความประทับใจหัวข้อที่สามนะครับสะเทือนใจหัวข้อที่สี่หลากหลายอารมณ์ หัวบทที่สามครับลำดับเนื้อหาบทที่สี่การใช้ท่าทางสีหน้า นะครับแววตาบทที่ห้าครับเป็นการใช้น้ำเสียงนะฮะเสียงสูงเสียงต่ำอะไรประมาณนี้ครับ ทั้งห้าบทเนี่ยนะครับ เราพยายามที่จะดึงตัวตนของคุณออกมานะครับการพูดที่ดีครับเป็นการพูดที่คุณเป็นตัวเองครับ มีการพูดเป็นของตัวเองมีรูปแบบการพูดเป็นของตัวเองมีการใช้ความทรงจำใช้ความรู้ ใช้เหตุการณ์ที่คุณมีอยู่แล้วที่ผ่านมาแล้วในชีวิตทั้งหมดครับ ออกมานะครับนำออก พูดเล่าเรื่องนะครับให้ผู้คนสนใจอยากฟังแล้วก็เขาได้มองเห็นตัวตนของความเป็นคุณนะครับหนึ่งครับการแนะนำตนเองเนี่ย เป็นการที่เราได้ฝึกนะครับทดลองฝึกพูดหนึ่งครับลดความประหม่า สองครับทำให้เราสามารถที่จะ พูดหน้ากล้องหรือพูดหน้าซูมนะครับหรือพูดบนเวทีที่ไหนก็ตามนะครับให้ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับประมาณห้านาทีลดความประหม่าทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นในทางการพูดการที่จะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นในทางการพูดเนี่ยนะครับก็ต้องพูดเรื่องของตัวเองครับ การพูดเรื่องของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารู้ดีอยู่แล้วครับถ้าเรารู้อะไรมากๆเรารู้อะไรดีอยู่แล้วเนี่ยนั่นนะฮะจะทำให้เราเกิดความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้เราพูดได้ เมื่อเริ่มเปิดฉากการพูดครับหากว่าท่านพูดไปได้แล้วสักประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับท่านจะก้าวข้ามความรู้สึกของตัวเองที่พูดไม่ได้ความมั่นใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ นะและเป็นการฝึกครับให้ความคิดความรู้สึกความทรงจำของคุณเนี่ยนะครับเอาออกมาเล่า เล่าเรื่องทำให้คนรู้จักคุณนะครับในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องละเอียดทุกเรื่องนะครับ เทคนิคของมันเนี่ยนะครับเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะในชีวิตจริงเนี่ยมันมีการ พูดถึงตัวเองนะครับมันมีการแนะนำตัวกันในโอกาสต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับสิ่งที่เราพบเห็นก็คือการสมัครงานเนาะแล้วก็การแนะนำสินค้าไปพบปะไปเจรจาก็จะต้องมีการแนะนำตัวเองในระดับหนึ่งนะครับในการฝึกของเราเนี่ยใช้เวลาห้านาทีถึงเจ็ดนาทีเนี่ยอาจจะดูยาวในชีวิตจริงไม่ยาวขนาดนั้นครับแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นครับที่ให้คุณได้มองเห็นนะครับแล้วก็มีจุดมุ่งหมายว่าเราอยากจะแนะนำตัวแบบไหนอย่างไร ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้เวลาเพียงแค่สองนาที แต่สองนาทีเนี่ยจะต้องสร้างประโยชน์ให้กับคุณในการแนะนำตัวนะครับ คุณจะต้องแนะนำให้คนเนี่ย มองหรือว่ารู้จักคุณหรือว่า มองคุณในมุมใดมุมหนึ่งที่คุณต้องการและปรารถนานะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกในบทที่หนึ่งนะบทที่สองครับ พูดจากหัวใจนะครับ หรือว่าพูดจากใจ การที่เราสามารถพูดจากใจต้องใช้ความรู้สึกครับ ความรู้สึกเป็นสิ่งที่กดทับตัวเราครับ บางความรู้สึกก็ส่งเสริมตัวเรา บางความรู้สึกก็กดทับตัวเรา แต่โดยส่วนใหญ่เราจะถูกความรู้สึกกดทับทำให้เราไม่กล้าพูดครับ ความรู้สึกที่ทำให้เราอยากจะพูดเนี่ยนะครับ มีไม่กี่ความรู้สึกนะ เช่นหนึ่งครับ ถูกหวย นะครับ อยากซื้อของ อยากซื้อรถ นะครับ หรือว่าอยากซื้อบ้าน มันจะมีความรู้สึกท่วมท้น ที่จะต้องพูดขึ้นมา ใช่ไหมครับ หรือความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่เราสามารถพูดได้ครับ แต่อาจจะ ทำให้เกิดเหมือนกับความลำบากนิดหน่อยเนาะ ที่จะทำให้เราพูดได้ออกมาก็คืออยากยืมเงินชาวบ้าน ใช่ไหมครับ ความรู้สึกเหล่านี้นะครับ เป็นตัวผลักดันทางการพูด ซึ่งมัน เอามาใช้ฝึกฝนได้ครับ ถ้าเราสามารถพูดความรู้สึกในบทฝึกทั้งสี่บทฝึกเนี่ยได้อย่างดีเนี่ยนะครับ เราจะเรียนรู้วิธีการสื่อสารวิธีการนำออกจากใจเราจากความรู้สึกเราโดยตรงออกมาสู่ผู้ฟัง แล้วผมอยากจะบอกนะครับว่าถ้าเราสามารถสื่อสารได้จากความรู้สึกเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดในเวทีต่างๆได้เยอะแยะมากมาย เอาตัวรอดได้เยอะแยะมากมายครับ เพราะความรู้สึกเนี่ยเมื่อพูดออกมาแล้วจะเกิดอารมณ์ร่วมครับ ทั้งตัวเราเองก็รู้สึก เต็มเปี่ยมแรงกล้าเลยนะครับ ผู้ฟังเองก็เกิดอารมณ์ร่วมมาด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วความรู้สึกเนี่ยจะพาให้คนรู้สึกมีอารมณ์ร่วม แล้วเกิดบางสิ่งบางอย่าง ขึ้นในใจของผู้ฟังตามอารมณ์ของความรู้สึกของเราที่ต้องการที่จะเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งก็ผ่านการฝึกในสี่หัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือครั้งหนึ่งในชีวิต เรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนดีขึ้นนะครับ ความคิดคุณได้มุมมองใหม่ๆ คุณรู้สึกเสียใจดีใจเศร้าใจอะไรต่างๆ ครั้งในชีวิตได้หมดเลยครับ ครับ หัวข้อที่สองนะครับ ประทับใจนะครับ หัวข้อที่สาม สะเทือนใจ หัวข้อที่สี่ครับ หลากหลายอารมณ์ หลากหลายอารมณ์คืออะไรครับ เป็นการเอาความรู้สึกสุขเศร้าเหงาทุกข์นะครับ มาพูด มาบอก มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ หรือทำเป็นเรื่องราวขึ้นมาเรื่องราวหนึ่ง เพื่อให้เราเนี่ยเวลาพูดเนี่ยนะครับ ได้ไหลลื่นไปตามกระแสของความรู้สึกได้อย่างลงตัวและเป็นธรรมชาติครับ บทที่สามครับการลำดับเนื้อหาการลำดับเนื้อหาเนี่ยนะครับเป็นการจัด ระเบียบการพูดนะครับให้มีความน่าสนใจนะครับแล้วให้สามารถทำให้ผู้ฟังเนี่ยนะครับฟังได้อย่างเพลิดเพลินนะครับแล้วมีความเข้าใจตรงกันนะครับในการจัดระเบียบความเข้าใจนะครับ หรือการจัดลำดับเนื้อหาเนี่ยนะครับก็ต้องมีเกริ่นนำครับมีเนื้อหามีสรุปจบเกริ่นนำคืออะไรเกริ่นนำคือที่มาจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนื้อหาคือเหตุการณ์บทสรุปก็คือมันจบยังไง นะครับเราได้อะไรบ้างนะครับในบทที่สามเนี่ยก็ต้องมีคุณค่าให้กับผู้ฟังพอสมควรนะครับเขาต้องได้อะไรบางอย่างไปกับการฟังในการพูดของเราและการพูดของเราในการออกแบบการพูดเนี่ยนะครับจะต้อง คิดด้วยว่าเราอยากจะ ฝากคุณค่าอะไรไว้ให้กับผู้ฟัง นะฮะบทที่สี่ครับการใช้ท่าทางการใช้ท่าทางช่วยอะไรครับช่วยขยายความเข้าใจของเรื่องราวครับเช่นสมมุติว่าผมพูดว่าวันที่หนึ่งฮะผมจะต้องไปที่ ที่รังสิตครับเพื่อไปซื้อของสักหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือต้นไม้นะครับถ้าผมพูดอย่างเงี้ยก็รู้สึกธรรมดาเฉยๆใช่ไหมครับวันที่หนึ่งครับ ผมจะไปที่รังสิตอยากจะได้ต้นไม้สักต้นนะประมาณแค่นี้ เห็นไหมมันช่วยท่าทางมันช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วรู้สึกเพลิดเพลิน ไปด้วยรวมไปถึงการใช้สีหน้าแววตาท่าทางครับสีหน้าก็สุขเศร้าเหงาทุกข์ตื่นเต้นโอ้โห อะไรอย่างเงี้ยนะครับสอดคล้องไปกับเรื่องราวที่คุณเล่านะครับช่วยขยายความเข้าใจเพิ่มสีสันนะครับแล้วทำให้ผู้ฟังผู้ชมเพลิดเพลินนะครับไปกับท่าทางที่เราแสดงออกมาทางการพูดครับ บทสุดท้ายของบทขั้นต้นครับบทที่ห้าครับการใช้น้ำเสียง เห็นไหมครับเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนะครับเป็นการใช้น้ำเสียงในระดับต่างการหยุด แล้วก็พูดต่อ นะครับหรือว่าการปรับเปลี่ยนน้ำเสียงแบบปัจจุบันโอ้อะเอ๊ะอะไรเกิดขึ้นโอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการใช้น้ำเสียงให้สอดคล้องไปกับเรื่องราวเช่นอะไรครับ โอ้ยตื่นเช้ามาไม่อยากตื่นเลยแต่ว่าต้องตื่นครับเพราะว่า มีงานไง มีงานตอนแปดโมงก็ต้องตื่นหกโมงเพราะต้องขับรถเนาะแล้วรถติดครับแต่ช่วงนี้โควิด สบายหน่อยเพราะว่ารถจะค่อนข้างโล่งโรงเรียนยังไม่เปิดครับราชการยัง หยุดงานกันอยู่หลายที่ก็ยัง work from home ครับเห็นไหมครับการใช้น้ำเสียงสูงต่ำนะครับปรับเปลี่ยนไปตามเรื่องราวที่พูดเนี่ยจะทำให้เกิดความเพลิดเพลิน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นครับในหลักสูตรของบทขั้นต้นเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถมองเห็นตัวเอง นะครับ มองเห็นเข้าไปในความทรงจำของเรา มองเห็นเข้าไปในความคิดของเราว่าเรามีไอเดียมีความคิดในการเล่าเรื่องในการสร้างเรื่องราวอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกพร้อมที่จะพูดเตรียมความรู้สึกของเราให้พร้อมที่จะนำออกให้พร้อมที่จะสื่อสาร เมื่อคุณผ่านบทที่ห้าไปแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถขึ้นพูดที่ไหนก็ได้บนเวทีนะครับ สามารถเอาตัวรอดได้พูดได้พูดได้เข้าใจละขึ้นบนเวทีไลฟ์สด พูดในซูมหรืออะไรต่างๆ คุณก็จะพูดได้อย่างน่าสนใจ แล้วก็จะมีคนสนใจคุณและอีกอย่างหนึ่งคุณก็จะมีเสน่ห์เป็นของตัวเองในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นบทขั้นต้นนะครับไม่ได้ยากอะไร เรียนรู้ความเป็นตัวเองและนำออกความเป็นตัวเองนะครับ ก็ขอให้ผู้ฝึกทุกคนนะครับ สนุกสนานกับการได้ค้นพบตัวเองนะครับ ในหลักสูตรของชมรมฝึกการพูดออนไลน์ครับผม